สามี คืนนี้ฉันจะทำซี่โครงไก่ย่างที่คุณชอบให้นะ
โอเค
พี่เข้ม นี่ค่ะ
ที่รัก คืนนี้ผมมีงานเลี้ยงนะ อาจจะกลับบ้านดึกหน่อย
ไปเลย ต้องการให้ฉันไปด้วยไหม
วันนี้เป็นงานเลี้ยงรุ่นสมัยอนุบาล คุณไม่รู้จักใครหรอก ไม่ต้องตามไปวุ่นวายนะ
ได้ ฉันจะเปิดประตูรอคุณ
ผมสัญญาว่า คืนนี้จะไม่ดื่มมากเกินไป และจะไม่สนิทสนมกับผู้หญิงคนอื่นมากเกินไป
ฉันเชื่อใจคุณ
จริงเหรอ ไม่โกรธใช่ไหม
จริง ๆ นะ อากาศกำลังจะเปลี่ยนแล้ว
หมายความว่าไงล่ะ
หมายความว่าอะไร ฉันจะเล่านิทานให้คุณฟัง มีแกะตัวหนึ่ง ถอนขนเรียบร้อย อาบน้ำสะอาดแล้ว ทาเครื่องเทศเต็มตัว วิ่งไปที่ที่หมาป่าเอื้อมถึง คุณบอกว่าแกะตัวนี้ไม่อยากถูกกิน คุณคิดว่ามันเป็นไปได้จริงหรือ
คุณคิดอะไรอยู่นะ พวกเราเป็นแค่เพื่อนร่วมชั้นเรียนนะ
ฉันก็เป็นผู้หญิงนะ ฉันรู้ว่าผู้หญิงคนอื่นคิดยังไง ไม่กลับบ้าน 8 วันต่อสัปดาห์ เพื่อนอนุบาลนัดเจอกันดึกๆทุกวัน ฉันจะไม่รู้เหตุผลข้างในนี้ได้ยังไง
ผมกับเธอไม่มีอะไรจริงๆ ถ้าคุณไม่พอใจ ต่อไปผมจะไม่ไปก็ได้
พี่เข้ม คุณจะไปหรือไม่ไปกันแน่ โอ้โห นี่คือพี่สะใภ้สินะ น่าแปลกใจ ปกติบอกว่าเธอไม่ชอบออกนอกบ้านไม่ใช่เหรอ
พูดอะไรนะ
วันนี้ฉันแค่รีบออกจากบ้าน ไม่ทันได้แต่งตัว รอดูกันไว้เถอะ ดีนะที่ฉันมีมัน ฉันไม่เคยใส่กางเกงในเกิน 2 เดือน แต่ฉันไม่เสียดายเลยที่จะเปลี่ยนใหม่ ฉันชอบซื้อตอนที่ร้านมีโปรโมชั่น ฉันบอกให้พวกคุณรออีกนิด ฉันต้องกดราคาลงให้ได้ พวกคุณไม่ฟังฉันเลย คราวนี้เป็นไง เจ้าของร้านเพิ่งโทรมาบอกว่า อยากจะดันยอดขายเดือนนี้ให้ติดอันดับ เขาทุ่มสุดตัวเลย ดังนั้นวันนี้ไม่คิดต้นทุน นอกจากสี่ตัวแล้ว ยังแถมให้อีกสามตัว คราวนี้คุณเปลี่ยนใส่ยังไงก็ได้ ไม่ต้องเสียดายเลย พอคุณได้จับกางเกงในตัวนี้ คุณจะรู้เลยว่า สัมผัสมันนุ่มมาก คุณภาพดีสุดๆ ดูสิตรงก้นกบนี่ เป็นผ้ารองชั้นในที่มีสมุนไพรหญ้าหนวดแมว เมื่อเจอความร้อนและความชื้นจากร่างกาย ใบหญ้าหนวดแมวบนผ้าจะหายไป ช่วยดูดซาบความชื้นและระบายอากาศได้ดีมาก ทำให้เราแห้งสบายตลอดทั้งวัน จุดนี้เป็นมิตรกับผู้หญิงอย่างเรามาก กางเกงในเจ็ดตัวมีสีไม่ซ้ำกัน เป็นโทนสีมะการองค์ ใส่วันละตัว ไม่ซ้ำกันทั้งสัปดาห์ ขอบเอวกว้างไม่รัดท้อง ไม่ขึ้นไปติดง่าม ช่วยกระชับหน้าท้องและปกปิดส่วนเกิน ยืดหยุ่นมาก มีแรงกดเบาๆ ด้านหลังเป็นแบบเต็มก้น กระชับได้ดีมาก ช่วยกระชับหน้าท้องและยกก้น บริเวณต้นขา เย็บขอบอย่างดี กางเกงในตัวนี้หาข้อเสียไม่ได้เลย ซื้อเลยจบ เราควรเลือกกางเกงในที่นุ่มสบาย และระบายอากาศดีแบบนี้ ใส่แล้วสบายมาก ไม่รู้สึกอึดอัดเลย ไซส์ใหญ่สุดใส่ได้ถึง 180 กว่ากิโล ซื้อของที่ร้านเรารับรองคุณภาพ ลดราคาขนาดนี้แล้ว ถ้าคุณยังไปซื้อที่ร้านค้าในราคาแพง ฉันเสียดายแทนคุณจริงๆ
ตอนมีสามชิ้นคุณไม่ซื้อ วันนี้คุณสั่งหนึ่งออเดอร์ ส่งให้คุณเลยเจ็ดชิ้น เจ็ดสีที่แตกต่างกัน ทุกสีสวยมาก พี่น้องทั้งหลาย ทุกคนสามารถสั่งได้แค่หนึ่งออเดอร์ ถ้าคุณสั่งมากกว่านี้ โรงงานก็ไม่สามารถส่งให้คุณได้ มีพี่น้องหลายคนคิดว่ามันถูก ซื้อกลับบ้าน 3 ถึง 5 ออเดอร์ แต่เราก็ส่งให้คุณได้แค่หนึ่งออเดอร์ อันนี้ต้องซื้อ ทุกคนควรมีคนละหนึ่งชิ้น ไม่ต้องคิดมาก วันนี้ใครซื้อ คนนั้นก็ได้กำไร มีความจริงอย่างหนึ่ง ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ทำไมคนรวยในสังคมชั้นสูง ไม่เคยใส่เข็มขัดรัดเอว แต่รูปร่างยังเซ็กซี่มีเส้นสาย ตลอดมาเราทุกข์ใจเรื่องรูปร่าง แต่คุณนายรวยๆ แม้อายุ 50-60 ปี ก็ยังเซ็กซี่น่าหลงใหล พวกเขาไม่เคยใส่ชุดชั้นในราคาถูกที่ทำจากใยสังเคราะห์ ใส่แต่กางเกงในเก็บรูปร่าง แต่พวกเราคนธรรมดา จนถึงตอนนี้ก็ยังใส่กางเกงในธรรมดาราคาถูก จนกระทั่งต่อมา คนมากขึ้นตระหนักว่า แม่ลูกอ่อนอายุ 40 ก็สามารถดูผอมมีรูปร่างได้อีกครั้ง มันคือกางเกงในเอวสูงเก็บรูปร่าง ถ้าคุณอยากมีรูปร่างที่สวยงาม ลองดูได้จริง ๆ อันนี้ต้องซื้อ ทุกคนควรมีคนละหนึ่งชิ้น ไม่ต้องคิดมาก วันนี้ใครซื้อ คนนั้นก็ได้กำไร
ว้าว ที่รัก คุณสวยมากเลย
มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย คุณใส่อะไรมาเนี่ย ทำไมรูปร่างดีขึ้นทันตาเห็นแบบนี้
ฉันแค่ใส่ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่อัปเกรดนี้
ซื้อได้ที่ไหนเหรอ ผลลัพธ์นี่น่าประทับใจจริง ๆ
คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอเพื่อสั่งซื้อได้เลย